สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆคนแคมของ Channel ครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะพาไป ขึ้นเฮือนใหม่ ไปแล้วกันครับ พอเห็นรถกาแฟแล้วก็ย่าน
เห็นรถกาแฟละญาติ
ย่านนะ
ญาติเป็นนั้นกาแฟตัวนั้นบอก
เออ เงินหลังนี้ครับเพิ่นสิขึ้นใหม่ เดี๋ยวนี้ก็คือถาเลิกถายามอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ นั่งจุ่มนั่งโซเลกันอยู่ช่วงนี้ ถาเลิกถายาม
มาคัน
เฮ็ดหยังกิน
ลาบหมูลาบหมู
เนาะวางหันเสีย
นี่ลาบหมู ลาบหมูก้อยหมู
บอกเขาจะไปที่ว่าลาบเป็ดลาบไก่
เอา
เอาไปได้ยินเขาบอกอยู่ยายหน้าเขาบอกกู
ต้มยังล่ะเนี่ย
แล้วมันก็เสียงบ่ดัง
มันมีหยังอยู่ในหาง เออ มันมีหยัง
กล่องกล่องกล่อง
ใช่ไหมว่าวิ่งมาได้แหละต้มยังแซ่บต้มยังวัวสันแซ่บ
เอาตัวนี้ได้บ่
เออกินก่อน
ฮะ
กินก่อน ต่อให้ก่อนโหลด
มีการ
มึงได้เพิ่นเตรียมไว้ครับ เพื่อซื้อ มีอีหยังนี่ น้ำหินมีเขา แล้วมีให้ โอ่งน้ำ แล้วก็มีอันนี้ มีหิ้งพระ เฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดบ่ทันแล้วครับปานใดครับขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยก่อน มัน ได้มื้อดีมื้อนี้ได้ฤกษ์ดีมื้อนี้ครับ ก็เลยขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยก่อน เบิดขึ้นแล้วก็สิเฮ็ดเรือนต่อให้มันแล้วครับ ถ้าฤกษ์ถ้ายามครับ จักโมงก่อนเพิ่นอันนี้ฮะ บ่ายสองครึ่งบ่ เดี๋ยวนี้มัน
สองบ่าย
สองบ่ายเหลืออีกครึ่งชั่วโมง พอพามว่าฮอดฮอดเวลาแล้ว ไปครับเบิ่งนำกัน
จานมาเนี่ย ใส่หินใส่ใส่ เอามาพี่มาพี่ มาพี่มาตั้งพี่มาพี่
เอียง
ปลาอีกปลาปลา
หัวหัวมาหันปลามาใส่
ใส่ใส่
หัวหัวเจ้า
ได้ดีบ่
ยายพ้นยายพ้น เอาไปปรุงไว้ ปรุงน้ำหอมอันเขาไปในเฮือน ให้อุ่นหน่อยพ่อควันค่ะ
อ้าวไป เอาไปได้เอาเริ่มมาหอดอยู่น้ำน้ำดีล่ะ เดิน
นอนอยู่ใช่
ยังรอบเพื่อนก่อน
แล้วเรามามาไปใส่หลัง
ก็คือผ่าไปก่อนแล้ว ไปย่างก่อนย่าง ไปย่างก่อนย่างก่อน ย่างก่อนขอกินน้ำก้นมูดอกขอยา
หัวเถาบนผ้ายางรอบเพื่อนก่อนตามรอบ นะครับเจ้าของเพื่อน
นี่ก็เนี่ยลูกผู้ชาย
พระพามเพิ่นกันยางรอบเพื่อนไปนำจมมนต์วานทรายวานหินไปนำ
ใช่ไหม
แดดก็ร้อนขนาดนี้ ตอนนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็ต้องเตรียมแนว
ไปไปเนาะ
เรียบลังตีนขึ้นเฮือน
ได้ บอกใหม่ว่าไงเลย ไปใช้บ้านไปใช้ไปไหนคือ มากันแห่แห่บ้านเยอะๆนี่
แต่มันอารมณ์อ่ะ
มาอีกแล้ว
ไปได้มาได้ทุกคนถูกไล่คนเรา
นี่ที่
พอข้ามเอ้ย
เออนี่ ไปอย่างไร หมากหนาลายตาแขก
โอ้ย หน่อยมาแต่กูแล้วบ้านมันเชียงเงื่อนอยู่ละ
โอ้มา
ได้เงินข่าวว่าลูกหลาน ได้ปลูกเพื่อนใหม่ใส่สังกะสีงาม กิน ว่าจะมาขอขำขอคูณ เออ น้ำมันลูกหลานนี่แหละ
ไหว
ว่าจังได
กันมาแต่คนจะใครก็ได้ยังมาแน่
โอ้ยได้มาหลายแนวอยู่ แค่ลูกพ่อมองลูกครัวก็ได้มา
คอยขาก็ได้มา
ปล่อยขามาใส่เงินพ่อเงินค้ำกำแก้วก็ได้มาเมิด ความบ่อึดความบ่อยากความบ่ทุกข์ความบ่ยากก็ได้มา
ความเจ็บ
ความบ่เจ็บความบ่ไข้ก็ได้มาเมิดสุแนว เออสิ้นหาปลาหามได้มาเมิดถอยขามาใส่
แล้วก็เพื่อนสั้นกับวันมีผู้อยู่ผู้
แล้วเขาเขา
เออ
มาอยู่มาเช่าล่ะ
เชิญแล้วมาพักมาเช่า
แล้วว่าเชิญแล้วก็พวกเฮาเชิญบันไป ไปพักไปเช่าไป
ไปเด้อมาดิเด้อ
เดี๋ยว
ไปขนมหดยา หดตีนหดอีกยาวหดตีนมึงอีก ไปหดตีนเข้าไปไป ยาวหดให้
ใช้น้ำมันสุกนะ
กระยาทำนี่นะ มาเชื่อเข้าไปมาเชื่อ
ข้ามมันทำพิธีแล้วครับ ต่อไปก็ผูกคอเต้าแขนกัน
ไปไปบ้านไปถูก โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ไม่ใช่ล่ะให้เนี่ย
อันนี้อันนี้
ค่อยๆบ่ ฮะค่อยๆบ่
ท่านนี่อยากผูกแขน อยากผูกให้ยี่สิบแขน
ผูกแขนแล้วเพิ่นก็เต็ด หาแนวกินมาสู่กันกินเลยครับบัดนี้ คนมันหลาย ออกไปข้างนอกก่อน ตอนนี้ก็เตรียมแนวกินแล้ว
ป้าน่ะมันขาดหลาบหยังนั่น ลาบหมูบอกตัวนั้นคือลาบหยัง ลาบหมู ลาบหมู นี่ลาบเป็ด
ต้มไก่
เอาเอา เอาขอเยอะหวาน ต้มไก่กับต้มหมูเด่น
ได้แล้วยังตัวนั้น
ได้ละได้ละ
ได้ละจ้า
ร้านไปใส่
ได้ละลาบหมูเบิ่งหนังมันเอาเด้อมาพาเขามา ต้มน้ำมันไปเด้อ
เอาต้มไก่นะ
หมูจ้าหมู
ต้มไก่ด้วย หมูทันได้มาก
ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังทาข้างนอกข้างในมันมันมันร้อนแล้วมันแออัดนำ เฮาก็สิไปนั่งอยู่ศาลาน้อยพู้นละ เดี๋ยวถ้าให้ เขาเจ้าผูกข้อต่อแขนให้เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วก่อนเราจั่งไปผูกกัน
ข้าบันนี้ของ เออบันบ่ม่วง แล่นลำเปื่อ เออกลางคือว่าท่านได้เอิ้น